ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ หากว่าคุณรักปักดวงใจปองแต่คุณควรนั่งมองฉันก็พอ ใกล้เข้ามานิดติดเข้ามาสิถ้าจะริรักษาต้องก้าวไว้ลูกกระท้อนหน้าถ้าจะให้หวานค่อยค่อยทุบรับทานหวานขึ้นมาได้หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะ
แชร์เข้ามาฟังโรคหลอดเลือดสมองคืออะไร
โรคหลอดเลือดสมองคืออะไร
โรคหลอดเลือดสมองเกิดจากการที่สมองขาดเลือดไปเลี้ยง เนื้อเยื่อของหลอดเลือดตีบตัน หรือแตกทำให้สมองขาดออกซิเจน และเซลล์สมองเสียหาย อาการจึงเกิดขึ้นแบบเฉียบพลันค่ะ
อาการเตือนที่สำคัญนะคะ เราจะใช้หลัก B fast นะคะ โดย B คือ balance นะคะ ก็จะมีอาการเดินเซ เวียนศีรษะนะคะ ต่อไปนะคะเป็น eyes นะคะ ก็จะมีตามัวมองไม่เห็นนะคะ ต่อไปนะคะเป็น F นะคะ คือ face ก็จะมีหน้าเบี้ยวหรือว่าปากเบี้ยวได้นะคะ ต่อไปเป็น arm นะคะ ก็จะมีแขนขาชาหรืออ่อนแรงเฉียบพลันค่ะ ต่อไปเป็น S นะคะ speech นะคะ ก็คือจะมีพูดไม่ออกพูดไม่ชัดนะคะ แล้วก็พูดจาสับสนได้ค่ะ สุดท้ายนะคะคือ T time ค่ะ ก็คือรีบรักษาภายใน 4.5 ชั่วโมงนะคะ ตั้งแต่มีอาการค่ะ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดในสมองนะคะ ก็จะแบ่งเป็นหลายสาเหตุด้วยกัน แต่ครั้งนี้เราจะขอแบ่งเป็น 2 สาเหตุค่ะ สาเหตุแรกนะคะ คือปัจจัยที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ก็จะขึ้นกับอายุ เพศ แล้วก็ประวัติที่เคยมีคนในครอบครัวนะคะ ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดในสมองค่ะ สาเหตุที่2นะคะ ก็คือปัจจัยที่เกิดจากพฤติกรรม ปัจจัยที่เกิดจากการดำเนินชีวิตของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่ การดื่มสุรารวมถึงการใช้ยาจากโรคประจำตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเบาหวาน ความดัน แล้วก็ไขมันนะคะ ถ้าเกิดเราใช้ยาไม่สม่ำเสมอ ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดสมองได้ค่ะ
การป้องกันและการดูแลตนเอง 1. รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบ 5 หมู่ ลดอาหารประเภทหวานมันเค็ม 2. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ 3. ตรวจสุขภาพประจำปี ถ้าหากท่านใดมีโรคประจำตัว เช่น ความดันโลหิตสูง ควรกินยาตามที่หมอสั่งอย่างเคร่งครัดนะคะ จบ
ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าโรคหลอดเลือดในสมองนะคะ สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนเลย แต่ถ้าเรารู้ทันอาการเบื้องต้นนะคะ จะช่วยป้องกันปัจจัยเสี่ยงค่ะ แล้วก็ช่วยลดอาการเกิดโรคได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ หากมีอาการบีฟ้าต้องรีบส่งโรงพยาบาลทันทีค่ะ เพราะเวลาคือสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ